คนในประเทศก็ลำบากอยู่ นะครับ หมอวรงค์โพสต์นะครับวันนี้ผมมาศาลอาญา คดีนายทักษิณฟ้องผมข้อหาหมิ่นประมาทเรียกเงินค่าเสียหายร้อยล้านสุดท้ายต้องเลื่อน นะเพราะศาลชั้นต้นรับฟ้องหนึ่งกระทงจากห้ากระทงฝ่ายนายทักษิณจึงขออุทธรณ์อ๋อถ้าอุทธรณ์ก็ต้องเลื่อนเนี่ย นะครับก็พิจารณาคดีไม่ได้ คดีก็คาไว้ถ้าเราอุทธรณ์นะ นะรับหนึ่งกระทงหมิ่นประมาทฟ้องไปห้ารับหนึ่งอีกสี่ยก นายทักษิณอุทธรณ์ สิ่งที่ต้องฝากนายทักษิณและบริวาร นายทักษิณฟ้องผมแสดงว่ายอมรับในกระบวนการยุติธรรมดังนั้นคดีของคุณสิบสามมิถุนายนนี้คือหรือคดีของยิ่งลักษณ์ ต้องเคารพในกระบวนการยุติธรรมด้วยแบบนี้ถึงจะแฟร์นะครับอันนี้หมอวรงค์ก็บอกนะ อืมนะครับคู่ปรับ นะเออสวัสดียามบ่ายครับอาจารย์นะครับนี่บ่ายยังอ๋อบ่ายแล้วเหรอ เออ อืม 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 บุกตรวจออฟฟิศ จีนกลางพัทยาอ๋อเพิ่งตื่นตำรวจนะ ตำรวจภาคสองบุกตรวจออฟฟิศจีนกลางเมืองพัทยาคาดเกี่ยวคาดเกี่ยวโยงซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ส่วนใหญ่มันก็นอมินีทั้งนั้นนะบริษัทจีนเนี่ย แล้วมันก็ซื้อที่ดินซื้ออะไรในพัทยามีคนปล่อยเงินกู้รายใหญ่ด้วย เจ๊อะไรรู้ผมเคยคุยแล้วนานแล้ว เอ่อกิจการของเขาเป็นทั้งหมดเนี่ยเพิ่งรู้นะ นะมีมานานแล้วพวกจีนเนี่ยนอมินีอะไรต่างเต็ม อืม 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 นะครับรักชนกโพสต์ แซะสุชาติบอกอะไร เที่ยงนี้มาหากินขาหมู แต่ไม่หากินส่วนต่างไม่หากินกับ งบปฏิทิน นะอ่า นะครับ ไม่กินบ้านกินเมืองแซะแซะสุชาติไม่เอ่ยชื่อก็รู้ว่าแซะสุชาติ นะอืมนะครับว่าแซะ อืม อืม มีอะไรบ้างครับ อืม อืม คดีแตงโมนี่มันจบแล้วนะครับศาลตัดสินแล้วต้องจบแล้วมันจะไป ดี เอส ไอ ไปอะไรต่อนะครับคำพิพากษาก็ระบุชัดเจนนะ ก็ยังมีคนออกมา เอ่อชี้นำสังคมว่าศาลตัดสินแล้วก็ยังสามารถที่จะไปแจ้งความ จับตำรวจตำรวจอะไรได้อีก จับคนบนเรือได้อีกที่ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นการชี้นำสังคมที่ ไม่ถูกต้องและคนที่ออกมามา มาชักจูงเนี่ยก็คือเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องทำการบ้านนะคือศาลตัดสินแล้วก็จบถ้าไม่พอใจก็อุทธรณ์ฎีกาไป นะครับนะนะครับใครแพ้ ก็อุทธรณ์ไปโจทก์อัยการก็อุทธรณ์แม่แตงโมก็อุทธรณ์ไปส่วนคนนอกคดีไม่ได้เกี่ยวเลย นะครับเนี่ยบอกเนี่ย นะศาลตัดสินแล้วยังไปต่ออีก นะจะเอา ดี เอส ไอ มาเริ่มต้นสอบสวนใหม่เนี่ยผมว่ามันจะบ้ากันใหญ่แล้วบ้านเมืองเราไปตอบมันจะอยู่กันยังไงศาลตัดสินแล้วไม่เคารพ นะยังจะไปเริ่มต้นสอบสวนใหม่อีก ผมว่ามันจะบ้ากันใหญ่นะครับ นะนะแล้วคนพวกนี้ก็ได้ผลประโยชน์ จากการจัดรายการจากยอดวิวยอดไลค์ทั้งนั้น นะผมว่าต้องให้ความรู้กับประชาชนนะ ต้องให้ความรู้กับประชาชนนะฮะศาลตัดสินแล้วก็จบ ไม่ใช่ศาลตัดสินแล้วเอ้ยสอบสวนใหม่เลยเราสงสัยตำรวจนี่จะช่วยเหลือคนบนเรือหรือเปล่าทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมนะผมว่ามันจะบ้ากันใหญ่ นะครับนะนะเพราะนั้น ใครก็แล้วแต่นะครับ นะใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆศึกษาหาความรู้นะครับ นะว่าศาลตัดสินแล้วต้องทำไงเข้าถาม เอ ไอ ก็ได้ เอ่อถาม Chat จี พี ที ก็ได้ถาม Google เนี่ยลองถามนะ เมื่อมีคำพิพากษาไม่พอใจคำพิพากษาต้องทำอย่างไรถาม เอ ไอ เองได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถาม เอ ไอ เอ ไอ หมดเลยธรรมดาแล้วฝ่ายใดแพ้คดีหรือไม่พอใจคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ก็มีสิทธิอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้เห็นไหม เอ ไอ ยังรู้เลยครับพี่น้องครับ ใครที่ติดตามคดีแตงโมนะท่านศึกษาหาความรู้อย่าตกเป็นเหยื่อของพวกนักโฆษณาชวนเชื่อ เดี๋ยวเป็นอาจารย์เดี๋ยวเป็นนักข่าวเดี๋ยวเป็นผู้ประกาศเดี๋ยวเป็นประธานมูลนิธิ เดี๋ยวเป็นแกนนำประท้วงพาคนลงถนน นะเออนะ สรุปแล้ว เป็นอะไรแรกๆก็อ่านข่าวต่อมาก็รับคดีมาทำรับมอบอำนาจ นะครับนะตั้งมูลนิธิรับบริจาคแล้วก็ หาทนายมาอยู่ในสังกัดสรุปแล้วนี่ตกลงอาชีพอะไรทำหลายอย่างจัง เนี่ย ถาม เอ ไอ เลย ข้อมูลภาพรวมโดย เอ ไอ หากคุณไม่พอใจคำพิพากษาสามารถยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษา ของศาลชั้นต้นต่อศาลอุทธรณ์ได้ นี่นะครับข้อมูลจาก เอ ไอ ครับพี่น้องประชาชนครับเวลาคุณติดตามคดีอะไรต่างๆคุณเข้าไปถาม เอ ไอ เลยว่าเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยศาลตัดสินไม่พอใจก็ต้องอุทธรณ์คนจะอุทธรณ์ได้ก็คือต้องเป็นโจทก์หรือจำเลย ไม่ใช่อะไร ใครก็ไม่รู้ อ้างเป็นภาคประชาชน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ นะครับนะบ้านเมืองจะไปกันใหญ่ฮะ คนไม่เคารพศาลนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ อืม อืม นะครับนะ นะครับเครดิตบูโรส่งซิกธุรกิจ นะ เออนะครับนะนะครับเนี่ยดูนะ ส่งซิกธุรกิจเก็บ คองอเข่าหนี้เสียจ่อปะทุ คนค้างจ่ายหนึ่งเดือนพุ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อน เริ่มผ่อนไม่ไหวตอนนี้ฮะ หนักแล้วครับเริ่มผ่อนไม่ไหวตอนนี้หนัก พี่น้องประชาชนใครไม่จำเป็นอย่าเป็นหนี้นะ นะครับหนักเลยครับ เนี่ยผู้จัดการใหญ่เครดิตบูโรบอกตอนนี้หนักเลยครับหนักมากๆคนเริ่มผ่อนไม่ไหวครับหนี้รถหนี้บ้านน่าเป็นห่วง นะครับแม้ธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าสินเชื่อรถยนต์ปล่อยใหม่จะ หลุดจุดต่ำสุดแล้ว รถถูกยึดน้อยลงสินเชื่อบ้าน นะครับเช่นบ้านราคาแพง นะครับ นะตอนนี้บ้านราคาห้าล้านเริ่มแย่ลงเพราะแบงค์เข้มงวด คนจะซื้อบ้านห้าล้านต้องมีรายได้อย่างน้อย ห้าหมื่น บาท หักค่างวดบ้านแล้วเหลือใช้แต่ละเดือนไม่มากเลยทำให้แบงค์เริ่มกังวล นะคุณจะซื้อบ้านราคาห้าล้านคุณต้องมีเงินเดือนอย่างน้อย ห้าหมื่น ส่วนคอนโดมีเรื่องแผ่นดินไหวตอนนี้เป็นช่วงซ่อมแซมการปล่อยสินเชื่อใหม่จึงลดลงหรือไม่มีหรือไม่ปล่อย นะครับเป็นไงฟังแล้วได้ความรู้ไหมนะพี่เดชให้ความรู้นะ นะลำบากนะครับหนี้เสียหนักเลยครับ ตายครับ นะคุณสู้เราช่วยแต่ก็ปรากฏว่าไงช่วยยังไงก็ไม่ไหวแม่งไม่มีรายได้ จะผ่อนช้าจะลดดอกเบี้ยพักดอกเบี้ยอะไรแม่งไม่มีรายได้จะไปผ่อนอะไรผมก็เป็นวิทยากรทวงหนี้อยู่เนี่ย ทวงทุกวันในช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มเดินสายทวงแล้วนะสอนบรรยายวิชาทวงหนี้ใครใครเป็นเจ้าหนี้ นะต้องการสืบทรัพย์ยึดทรัพย์บังคับคดีอะไรก็ติดต่อมาก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน อืม อืมนะครับให้ความรู้กันนะ อืม มีอะไรบ้างครับ เออ อืม อืมมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะจุกรูครับพี่น้องครับ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็โทรศัพท์มานะ ข่าวจาก ช่องเจ็ดนะฮะพระครูโต้ข่าวเฉาผ้าเหลืองสีกาอมบวบ ไม่ใช่อาตมาหากเป็นตนเองจริงก็ขอให้มีอันเป็นไปด้านผอ.สำนักพุทธยืนยันเป็นพระต่างประเทศ เคยตรวจสอบมาแล้ว นะที่อม อมบวบอมบวชไม่ใช่อาตมานะครับนี่หลวงพ่อบอกนะ ไม่ใช่อาตมานะครับ นะพระอมบวชเดี๋ยวนี้ไอ้อมอมอะไรอมบวบนี่ก็เยอะนะเดี๋ยวนี้นะน่าจะออกกฎหมายให้จำคุกนะพี่น้องว่าไง เออ อืม พระอมสามร้อยล้านจบหรือยังยังครับอยู่ในคุกอยู่อืมอืม อืม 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 คณะรัฐศาสตร์มท ชี้แจงข่าวอาจารย์นำภาพนักศึกษาส่งต่อออนไลน์พูดด้วย ความหมายคุกคามทางเพศตั้งกรรมการสอบสวนแล้วตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาประชุมนัดแรก เปิดช่องร้องเรียนหากมีนักศึกษาเป็นผู้เสียหายเพิ่มสำนักข่าว Today อ๋ออาจารย์ ที่ธรรมศาสตร์ อืมนะครับพูดจาคุกคามทางเพศอืมถ้าเป็นอย่างนั้นก็ควรจะไล่ออกไปนะครับ นะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะ